ราคาป้ายแดงบอกเลยว่าล้านหกล้านเจ็ดไม่ต่ำกว่านี้แน่นอน ที่สำคัญคันนี้ฮะมีระบบสลูปเขาเรียกว่าสลูปเต็มระบบนะครับ เปิด หนึ่ง ตอนแบบนี้ รถใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมชง Perfect นะครับ อยู่กับเราที่ช่อง Perfect Car Channel นะครับ วันนี้นะครับชงจะพามารีวิวนะครับ รับชมรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งเป็นช่วงล่างแบบ coil spring แท้ๆ ให้ความนุ่มนวลขั้นสูงสุดเลยนะครับ เป็น Ford Everest นะครับ สองจุดสอง Titanium Plus ขับ สอง รถปี สองพันสิบแปด นะครับผมนะ ราคาป้ายแดงบอกเลยว่าล้านหกล้านเจ็ดไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับ วันนี้เราเอามานำเสนอขายให้เพียงในราคา แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน และยังมีโปรโมชั่นออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลดกลับไปให้อีก ห้าหมื่น บาท ราคาสุดท้ายเหลือ แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ส่งทั้งงวดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตลอดสัญญาครับ มาดูตัวรถกันนะครับนะคันนี้มาในตัวสีดำนะครับนะท็อปสุดๆกันไปเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light ตัดหมอกครบถ้วน เซ็นเซอร์รอบคันนะครับตัวนี้นะครับนะล้อแม็กขอบ ยี่สิบ กันไปเลยนะครับนะล้อแม็กขอบ ยี่สิบ กันไปเลยท็อปท็อปแบบนี้นะครับนะ สองจุดสอง เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับนะตัวรถบอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกลับกรอมาอย่างแน่นอน ตัวเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะครับ ซื้อรถที่ Perfect สบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับ มีสคบคุ้มครองผู้บริโภคให้อีกด้วยนะครับผมนะอ่ะดูฮะอย่างเช่นตัวท็อปแบบนี้เมื่อกี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วเซ็นเซอร์ด้านหลังก็ยังมีให้อีกด้วย กล้องถอยกล้องมองหลังมีมาให้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบ ไฮดรอลิกไฟฟ้าแบบนี้อ่านะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับไฟฟ้าแค่ตัวนี้ยังไม่พอนะครับในส่วนของเบาะคนที่นั่งที่ หก ที่ เจ็ด เนี่ยยังเป็นระบบ ไฟฟ้าให้อีกด้วยนี่แบบนี้เลยนะครับนะ นะครับแบบนี้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องใช้แรงอย่างเช่นแบรนด์อื่นๆ ต้องยกแขวนเอื้อมไปพับเองเอาลงเองนะครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับนะ ย้ำให้อีกทีนะ มาในราคาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ส่งค่างวด หนึ่งหมื่นสี่พัน ตลอดสัญญาออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รายได้ สามหมื่น ซื้อคนเดียวได้เลย รายได้ไม่พอเอาคนในครอบครัวมากู้รวมได้ครับผมนะอ่ะมาดูภายในกันบ้าง เดี๋ยวผมพามานั่งดูภายในนะครับนะเบาะคนขับนะครับคู่หน้าเรียกว่าเบาะคู่หน้าด้วยดีกว่านะครับ ก็เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับนะกระจกเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับปุ่มเปิดปิดไฟหน้านะครับ อยู่ตรงนี้อ่านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ บางคนไปบิดตรงนี้หาไม่เจอนะครับนะ ระบบเตือนก่อนหลุดจากเลนก็มีมาให้ตัวนี้ cruise control ครบถ้วนนะครับพวงมาลัย multi อ่านะครับ แล้วก็มีหน้าจอแสดงผลนะครับ ตอนนี้ก็หน้าจอสามารถปรับเลื่อนแอร์หรือว่าเล่นในส่วนของเครื่องเล่น audio หรือโหมดอื่นๆได้ มี Navigator ในตัวนะครับ ที่สำคัญคันนี้ฮะ มีระบบสลูปให้อีกด้วยนะครับนะเขาเรียกว่าสลูปเต็มระบบนะครับ เปิด หนึ่ง ตอนแบบนี้อ่านะครับผมนะอ่าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระจก หรือจะเป็นตัวม่านนะครับนะตัวนี้อ่าปิดม่านแบบนี้เลยนะครับ มีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะครับ ในส่วนของตัว Everest นะครับ ระบบแอร์เป็นดิจิตอลออโต้สั่งการที่หน้าจอได้นะครับ ที่สำคัญคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้น ไปดูใต้ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มา อ่ะนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้ก็จะแตกต่างจากตัว เอส ยู วี หรือ พี พี วี รุ่นอื่น เนื่องจากเป็นระบบโช้คอัพมาแล้วไม่ต้องใช้แรงมากในการเปิดฝากระโปรงนะครับนะที่สำคัญคันนี้ body สวยเลยฮะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับนะตัวนี้คานเดิมนะครับนะแก้มเดิมนะครับสวยๆกันไปเลย เครื่องดีเซล สองจุดสอง นะครับ สองจุดสอง ลิตรนะครับนะเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับแบบนี้เลยนะครับใครชอบถูกใจนะประหยัดเงินจากป้ายแดงไปได้หลายแสน รถใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับนะผมย้ำให้ที สองจุดสอง Titanium Plus เกียร์ออโต้นะครับรถปี สองพันสิบแปด ในราคา แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน โปรจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเพิ่ม ห้าหมื่น เหลือราคา แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ที่สำคัญฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการอยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านอยู่บ้านรอรับรถได้เลยนะครับเรื่องผ่านมีบริการส่งรถให้อีกด้วยนะครับรวมอยู่ในโปรโมชั่นตรงนี้เรียบร้อยแล้วหรือถ้าใครอยากมาดูรถตัวจริงเข้ามาดูได้ที่โชว์รูมนะครับซอยลาซาลแปดสิบเจ็ดนะครับถนนสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้าแขวงเขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับนะหรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับก่อนจบคลิปกันไปฝากนะครับแฟนๆกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรถเข้าใหม่อย่างเช่นคลิปนี้ครับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ